CGNTV.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Living Life กับผมนรินทร์ สุรเนาวรัตน์ ในวันนี้ครับเราจะมาถึงพระธรรมอพยพบทที่ 32 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 14 อพยพบทที่ 32 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 14 ครับ
อพยพ บทที่ 32 ข้อ 1 ถึง 14
เมื่อประชาชนเห็นโมเสสล่าช้าอยู่ ไม่ลงมาจากภูเขา จึงพากันมาหาอาโรน กล่าวว่าจงลุกขึ้นสร้างพระให้เรา ซึ่งจะนำหน้าเรา เพราะว่าโมเสสคนนี้ที่ได้นำเราออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ เราไม่ทราบว่าเขาเป็นอะไรไปแล้ว อาโรนจึงกล่าวกับพวกเขาว่า จงปลดตุ้มหูทองจากหูภรรยาและหูบุตรชายหญิงของเจ้าทั้งหลาย แล้วนำมาให้เราเถิด ประชาชนทั้งหมดจึงปลดตุ้มหูทองจากหูของตนมามอบให้อาโรน เมื่ออาโรนได้ทองคำจากพวกเขาแล้ว จึงใช้เครื่องมือหล่อทองคำเป็นรูปโคหนุ่ม แล้วเขาทั้งหลายประกาศว่า โอ อิสราเอล สิ่งเหล่านี้แหละเป็นพระของเจ้า ซึ่งนำเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์ เมื่ออาโรนเห็นดังนั้นแล้ว จึงสร้างแท่นบูชาไว้ตรงหน้ารูปโคนั้น แล้วอาโรนประกาศว่า พรุ่งนี้จะเป็นวันเทศกาลเลี้ยงถวายเกียรติพระยาเวห์รุ่งขึ้นพวกเขาก็ลุกขึ้นแต่เช้าถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัว และนำเครื่องสันติบูชามา ประชาชนก็นั่งลง กินและดื่ม แล้วก็ลุกขึ้นทำสิ่งที่น่าบัดสีต่อกัน พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า เจ้าจงลงไปทันที เพราะว่าประชากรของเจ้า ซึ่งเจ้าได้นำออกจากแผ่นดินอียิปต์นั้น ได้ทำเรื่องเสื่อมเสีย พวกเขาได้หันจากทางซึ่งเราบัญชาเขาไว้นั้นอย่างรวดเร็ว คือได้หล่อรูปโคขึ้นสำหรับตน และกราบไหว้และถวายสัตวบูชาแก่รูปนั้น และกล่าวว่า โอ อิสราเอล สิ่งเหล่านี้แหละเป็นพระของเจ้า ซึ่งนำเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์ และพระยาเวห์ยังตรัสกับข้าพเจ้าว่า เราได้เห็นชนชาตินี้แล้ว และดูสิ เขาเป็นชนชาติที่หัวแข็ง บัดนี้ขออย่ายับยั้งเรา เพื่อความโกรธของเราจะเดือดพรุ่งขึ้นต่อพวกเขา และเพื่อเราจะทำลายเขาทั้งหลายเสีย ส่วนเจ้าเราจะให้เป็นชนชาติใหญ่แต่โมเสสกราบทูลวิงวอนพระยาเวห์พระเจ้าของท่านว่า ข้าแต่พระยาเวห์ ทำไมพระองค์จึงกริ้วยิ่งนักต่อประชากรของพระองค์ ซึ่งทรงนำออกจากแผ่นดินอียิปต์ด้วยฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ และด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์เล่า ทำไมโปรดให้คนอียิปต์กล่าวว่า พระองค์ทรงนำพวกเขาออกมาเพื่อจะทรงทำร้ายพวกเขา เพื่อจะทรงประหารพวกเขาที่ภูเขา และทำลายพวกเขาเสียจากแผ่นดินขอพระองค์ทรงหันกลับจากพระพิโรธอันแรงกล้า และขอเปลี่ยนพระทัยอย่าทำอันตรายประชากรของพระองค์ ขอทรงระลึกถึงอับราฮัม อิสอัค และอิสราเอลผู้รับใช้ของพระองค์ พระองค์เองทรงปฏิญาณกับเขาเหล่านั้นว่า เราจะให้เชื้อสายของเจ้าทั้งหลายทวีขึ้น เหมือนดังดวงดาวในท้องฟ้า และเราจะยกแผ่นดินนี้ทั้งหมดที่เราสัญญาให้แก่เชื้อสายของพวกเจ้า และพวกเขาจะรับไว้เป็นมรดกตลอดไป แล้วพระยาเวห์จึงเปลี่ยนพระทัยไม่ทรงทำอันตรายประชากรของพระองค์อย่างที่มีพระดำริไว้แก่ประชากรของพระองค์
ก่อนอื่นครับก่อนที่จะเข้าไปถึงในพระธรรมอพยพบทที่32ข้อ1ถึงข้อที่14ผมอยากให้เราถอยออกมา1ก้าวลองมาดูภาพใหญ่ของพระธรรมอพยพด้วยกันครับ เพราะถ้าคุณจำได้เมื่อวานที่เราจบไปด้วยพระธรรมอพยพบทที่31เป็นการจบคำสั่งในการสร้างพระพาทั้งหมดอย่างสวยงาม เพราะคุณมาดูครับถ้าคุณสมมติว่าคุณปิดอพยพบทที่32 33และ34ทิ้งแล้วคุณไปเปิดดูอพยพบทที่35ลองอ่านดูไปพร้อมกันคุณจะพบจริงๆเนื้อหามันดูต่อเนื่องกันอย่างสอดคล้องเลย เพราะบทที่31จบลงด้วยคำสั่งบทที่35เริ่มต้นว่าแล้วก็ทำตามนั้น ถ้าอย่างนั้นคำถามที่สำคัญครับที่เราเองอยากจะให้เราเองต้องนั่งพิจารณาตั้งแต่แรกแล้วอพยพบทที่32ถึงบทที่34มีเพื่ออะไร เพราะถ้าคุณอ่านเนื้อหาจริงๆคุณอาจจะพบว่าเนื้อหาส่วนนี้ดูเหมือนไม่เกี่ยวเลยเรื่องนี้เปิดด้วยเรื่องอะไรครับลูกวัวทองคำหรือโคทองคำเป็นประเด็นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสร้างพระพาอะไรต่างๆข้างหน้าทั้งหลายทั้งปวงแล้วทำไมอยู่ดีๆ ถึงเอามาอยู่ที่นี่ เพราะมองจริงๆเนื้อหามันเหมือนว่ามันกำลังขัดจังหวะขัดตอนเรื่องของโฟลว์เรื่องที่ไปอยู่ดีๆถ้าคุณคิดอย่างนั้นครับผมคิดว่าอยากให้เราต้องมานั่งคิดภาพใหญ่ของพระธรรมอพยพด้วยกัน อพยพมีเพื่ออะไรครับ ครั้งที่แล้วผมพูดแล้วว่าอพยพเนี่ยจริงๆด้านหนึ่งสื่อว่าพระพลาทั้งหมดที่ทำสื่อเพื่อจะบอกว่าพระเจ้าทรงประสงค์ที่อยากจะประทับอยู่กับอิสราเอลอยากอยู่กับประชากรของพระองค์ และถ้าคุณเข้าใจเนื้อหาของบทที่32ถึง34มากขึ้นผมคิดว่าคุณจะเข้าใจประเด็นตรงนั้นมากเพราะบทที่32ถึง34ทำให้เราเองเข้าใจว่านี่คือจุดเปลี่ยนของเรื่องนี่คือจุดที่ย้ำเป้าหมายของเรื่องนี้อย่างชัดเจน ทำไมล่ะครับบทที่32โดยภาพรวมพูดง่ายๆหลังจากพระเจ้าประทานบัญญัติ10ประการพระเจ้าประทานคำสั่งมากมายบท32อยู่ดีๆอิสราเอลก็ทำผิดบทบัญญัติซะดื้อๆ อยู่ดีๆไปสร้างลูกวัวทองคำ เรื่องนี้สร้างปัญหาแน่นอนด้านนี้ด้านหนึ่งเป็นการบอกเลยครับเขาประกาศต่อหน้าสาธารณะว่าเขาเองไม่สนใจพระเจ้า โมเสสถึงขั้นอะไรครับทำลาย อะไรครับบัญญัติ10ประการที่ได้มาจากพระเจ้าแผ่นหิน2แผ่นหินนั้นถูกฟาดทิ้ง เกิดอะไรขึ้นกับอิสราเอล แล้วนี่มันจะเป็นอะไรแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปพันธสัญญาที่ทำไว้ก่อนหน้านั้นถ้าเขาทรยศพระเจ้าเขาจะถูกประหารเขาจะถูกฆ่าตายเขาจะถูกทอดทิ้ง เขาเองจะเป็นยังไงต่อไปเขาจะไปถึงดินแดนแห่งพันธสัญญาไหมผมคิดว่าบทที่32เริ่มทำให้คนอ่านต้องคิดคำถามนั้นขึ้นมา แล้วคุณเจออะไรล่ะครับบทที่33และบทที่34คำถามที่เนื้อเรื่องบทที่32ตั้งคำถามทิ้งมาเลยแล้วเรื่องนี้จะเป็นยังไงในเมื่ออิสราเอลก่อกบฏ แล้วเราก็พบว่าครับพระเจ้าทรงตอบสนองผ่านทางการที่เรามีโมเสสมนุษย์หนึ่งคนที่ทุ่มเทตนเองในการเป็นคนกลางในการพยายามจะเข้าไปหาพระเจ้าพยายามจะพูดกับพระเจ้าเพื่อจะบอกว่าขอพระเจ้าจะทรงโปรดให้อภัย เป็นคุณคุณจะให้อภัยไหมครับพูดจบไม่ทันขาดคำก็ดื้อทรยศซะเห็นเห็น แล้วคุณก็จะพบว่าบทที่34กับบทที่33สองบทนี้เราเองเห็นภาพของพระเจ้าที่เป็นพระเจ้าผู้ทรงให้อภัย พระเจ้าผู้ทรงรักมนุษย์เป็นอย่างมาก แม้ว่ามนุษย์เองจะหลงลืมพระบัญญัติของพระเจ้าหลงลืมสิ่งต่างๆเหล่านี้ละเมิดบทบัญญัติของพระเจ้าพระเจ้าให้อภัย บัญญัติ10ประการที่ถูกทำลายไปพระเจ้าประทานคืนกลับมาให้ใหม่แถมพระเจ้ายังสัญญาด้วยเองว่าจะไปกับเขาทั้งที่จริงก่อนหน้านี้บอกว่าให้อภัยก็ได้แต่ไม่ไปพระเจ้าทรงยอมทำทุกๆอย่าง และคุณถ้ามาดูจนถึงบทที่33 34คุณจะเห็นพระเจ้าถึงขั้นทำพิเศษไปกว่านั้น ถึงขั้นยอมให้กับโมเสสเองได้พบกับพระเจ้าทั้งหมดเพื่อสำแดงถึงความดีงามความประเสริฐเลิศของพระเจ้า เพราะง่ายๆครับบทที่32พูดเปิดต้นเรื่องมาพูดถึงสิ่งที่น่าจะเป็นสิ่งที่ทำลายความสัมพันธ์ที่มนุษย์มีกับพระเจ้า แต่ปรากฏว่าบทนี้กลับถูกจัดการแล้วจบลงอย่างสวยงามที่เห็นเองว่าพระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าที่ทรงรักทรงปกป้องพระเจ้าทรงอยากจะอยู่กับมนุษย์และพระเจ้าเองเต็มใจที่จะช่วยเหลือมนุษย์อยู่เสมอ ความดีงามของพระยาเวห์เห็นชัดและยิ่งทำให้เห็นว่าเราเองควรจะอยู่ท่ามกลางพระองค์ ถ้างั้นครับกลับมาดูเนื้อหาในบทที่32ตรงๆชัดๆนิดหนึ่ง จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราคุ้นเคยผมขอเน้นบางประเด็นที่เราเองอาจจะมองไม่เห็นมากกว่าลูกวัวทองคำการทรยศการกบฏของพระเจ้าเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และทั้งหมดนี้ครับถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหมายความว่าอะไรหมายความว่า31บทแรกเนี่ยกำลังถูกทำให้พังทลาย ทำไมล่ะครับพระเจ้าอยากจะอยู่กับมนุษย์มนุษย์บอกว่าไม่เอามนุษย์อยากได้วิธีการของตนเองหลายคนอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้เข้าใจว่าคนอิสราเอลเองกำลังจะสร้างพระใหม่พระเจ้าใหม่ที่เขาบูชาผมคิดว่าไม่ใช่ อิสราเอลไม่ได้ผิดบทบัญญัติข้อที่1ที่กำลังไปนมัสการพระเจ้าอื่นแต่ผมคิดว่าผิดบทบัญญัติข้อที่2ในการสร้างรูปเคารพ ที่ทำเลียนแบบพระเจ้า ถ้าคุณอ่านในเนื้อหาดีๆครับเขาไม่ได้บอกเขานมัสการพระอื่นเลยนะเขานมัสการพระที่นำเขาออกมาจากอียิปต์ อิสราเอลไม่ได้บอกนมัสการพระบาอัลไม่ใช่เลยพระที่เอาเขาออกมาจากอียิปต์ เกิดอะไรขึ้นล่ะครับโมเสสคนที่เป็นคนกลางระหว่างเขากับพระเจ้าหายไป40วันไม่รู้เกิดอะไรขึ้น แล้วแถมวิธีที่เขาพูดในภาษาอังกฤษหรือในภาษาฮีบรูพูดถึงว่าโมเสสคนนี้อาจจะเป็นคนที่เขาไม่ค่อยพอใจ ด้วยความตกใจเขาทำไงครับเขาสร้างพระในรูปแบบของเขาในวิธีการของเขา ทำไมต้องใช้ทอง ทำไมต้องเอาแหวนทองทำไมต้องเอาเครื่องประดับทองคำถ้าคุณสังเกตเพราะว่าอะไรครับการสร้างพระพลาพูดถึงก่อนนั้นบรรยายถึงทองคำอย่างมากมายว่าง่ายๆอิสราเอลกำลังสร้างพระพลาหรือที่ที่พระเจ้าจะประทับในเวอร์ชั่นตัวเองในรูปแบบลูกวัวของตนเอง และถ้าคุณเปรียบเทียบจริงๆครับสิ่งที่เขาทำ ว่าง่ายๆครับเราบอกนี่ไงพระยาเวห์ที่เรานมัสการจากเดิมที่จะอยู่ในพระพลาซึ่งตอนนี้โมเสสไม่อยู่แล้วเรากำลังสร้างลูกวัวทองคำแล้วขอพระเจ้าทรงโปรดประทับที่นี่ เพราะผมคิดว่านั่นคือประเด็นของสิ่งที่เกิดขึ้นมากกว่าเขาไม่ได้ทอดทิ้งพระเจ้าแต่เขากำลังสร้างระบบใหม่วิธีการใหม่วิธีการของคนต่างชาติคนที่พระเจ้าทรงต่อว่ามาเป็นตัวแทนในการแทนพระเจ้าของเขาเอง เพราะนี่ครับเราจะเห็นครับถ้อยคำที่พูดถึงทองคำถ้อยคำที่พูดถึงบอกพระเจ้าของเราพระเจ้าของเขาประชากรของเราประชากรของเจ้าพูดให้เห็นชัดมากถ้อยคำทำนองนี้ว่านี่มันเกิด tension บางอย่าง กำลังเกิด2วิธีการที่พูดถึงพระเจ้าองค์เดียวกันวิธีการหนึ่งพระเจ้าทรงโปรดกำหนดแต่อีกวิธีการหนึ่งอิสราเอลเองกลับอยากสร้างพระตามรูปแบบของตนเองแบบคนต่างชาติที่เขาเองเคารพนับถือ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ มันแปลว่าอะไรครับอิสราเอลดูเหมือนจะรักพระเจ้าแต่รักในรูปแบบตนเองพยายามจะสร้างกระบวนการวิธีการตนเองและคุณดูในกระบวนการถัดไปการถวายเครื่องบูชาการเต้นรำหรือในครั้งหน้าที่พูดถึงเรื่องของการร้องเพลงผมคิดทั้งหมดยืนยันไม่ได้ว่าเขาทอดทิ้งพระยาเวห์แต่เขาเองกำลังสร้างพระยาเวห์ในรูปแบบที่เขาเองต้องการ พระเจ้าที่เขาออกแบบเอง เราอาจจะหัวเราะนะครับว่าอิสราเอลทำไมสิ้นคิดแบบนั้นแต่ลองถามตัวคุณเองสิครับคุณพยายามสร้างพระเจ้าในรูปแบบที่คุณต้องการเองหรือเปล่า มีกี่ครั้งที่พระเจ้าที่เรานมัสการไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดแล้วเราโวยวายพระเจ้า เราสร้างพระเจ้าในแบบที่เราต้องการเราต้องนมัสการพระเจ้าแบบนี้ถ้าไม่ใช่แบบนี้นี่ไม่ใช่การนมัสการพระเจ้า เราเองจะต้องทำแบบนู้นเราเองจะต้องประกาศแบบนี้หรือถ้าบางครั้งครับเราเอาคำว่าพระเจ้าของเราเองพระยาเวห์ของเราเองไปเป็นรูปแบบอื่นในการนมัสการพระเจ้าอย่างมากมาย ผมคิดว่าลูกวัวทองคำในเวลาสั้นๆที่มีตอนนี้กำลังท้าทายให้เราคิดว่าใช่ด้านหนึ่งดูเหมือนเราจะนมัสการพระเจ้าแต่เรานมัสการพระเจ้าด้วยวิธีการของเราหรือด้วยวิธีการของพระเจ้าตามแบบของเราหรือตามแบบของพระเจ้าจริงๆแล้วใครคือพระเจ้าในชีวิต เรากำลังจับพระเจ้าใส่กล่องแล้วบอกว่านี่เป็นพระเจ้าที่เราออกแบบได้เองหรือเรายอมให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าในชีวิตของเราเองอย่างแท้จริง แล้วผมคิดว่าเรื่องลูกวัวทองคำไม่ใช่แค่บอกว่าอิสราเอลเองกบฏ ไม่ใช่แค่บอกว่าอิสราเอลเองทอดทิ้งพระเจ้าแต่เขาอยากได้พระตามใจของเขา ขอให้คุณเองสำรวจใจของคุณเองครับขอพระเจ้าจะเป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณพระองค์อาจจะไม่ตามใจคุณแต่พระเจ้าจะยังเป็นพระเจ้าของคุณอยู่เสมอ เพราะถ้าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทำตามใจคุณตลอดเวลาคุณต่างหากครับที่เป็นพระเจ้า ขอร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าเจ้าข้าขอบคุณพระองค์กับพระชนะของพระองค์ที่ย้ำเตือนเราลูกวัวทองคำดูเหมือนเป็นเรื่องห่างไกลชีวิตคริสเตียนแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เลย เรามักจะมีแนวโน้มที่อยากจะให้พระองค์เองเป็นพระเจ้าตามรูปแบบตามใจที่เราเองต้องการ ขอพระเจ้าจะทรงโปรดให้เราเองปล่อยตัวเราเองและยอมรับพระองค์ในฐานะพระเจ้าในชีวิตของเราเอง พระองค์เองจะเป็นประชากรของพระองค์และเพื่อพระองค์เองจะเป็นพระเจ้าในชีวิตของเราเองอย่างแท้จริง อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนื้อหาของเราทั้งใน YouTube ใน Facebook ของ CGNTV นะครับและถ้าหากเองได้ฟังแล้วมีความเห็นมีคอมเมนต์ติชมประการใดเติมไปที่ด้านล่างได้เลยครับขอบคุณทุกท่านขอพระเจ้าอวยพรนะครับ